ครับวิธีถอดเปลี่ยนซองถ่านนะครับ ก็คือขันน็อตออกนะครับ ขันน็อต แล้วก็ละลาย ขั้ว M นะครับ ละลาย <coughs> พอละลายเสร็จก็ พอออกเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราได้ซองถ่านใหม่มานะครับ เราก็นำมาใส่ ตรงนี้เขาจะเป็น ร่องนะครับ ร่องสำหรับ เชื่อมต่อสายอยู่แล้วนะครับ ก็กดลงไป แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ให้แน่นทั้งสองตัวนะครับ ให้แน่นให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเชื่อมนะครับ ขั้นตอนการเชื่อมนะครับ เชื่อมก็ถ้าไม่แน่ใจว่าเขาติดดีไหมก็ ครั้งแรกก็ให้ละลายทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ยกให้กล้องนี้ดูด้วย
นี่ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ
โอเคนะคะ ถ้าใครจะเปลี่ยนซองถ่านก็ทำตามนี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ